เถลิงบัลลังก์โลก ปีทองของอุสมานเดมเบเล่ กับประวัติศาสตร์เทียบชั้นโรนัลโด หากจะหาคำนิยามให้กับคำว่าปีทอง คงไม่มีใครจะเหมาะสมไปกว่าผู้ชายคนนี้อีกแล้วครับ อุสมานเดมเบเล่ ปีความเร็วสูงที่เพิ่งสร้างปรากฏการณ์ช็อกโลก โดยการกวาดรางวัลส่วนตัวระดับสูงสุดมาครองได้ครบทั้ง 3 เวทีใหญ่ในปี 2025 เพียงปีเดียว ตลอดทั้งปี 2025 เดมเบเล่ยกระดับการเล่นขึ้นไปอยู่ในจุดที่ไม่มีใครหยุดได้ จนสามารถคว้าทั้งบัลลงดอร์รางวัลฟีฟ่าเดอะเบสและปิดท้ายด้วย Globe Soccer Awards มาประดับตู้โชว์ที่บ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ ความสำเร็จระดับทริปเปิลแชมป์บุคคลแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เพราะในประวัติศาสตร์ฟุตบอลสมัยใหม่ มีเพียงมหาเทพลูกหนังอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้น ที่เคยทำสถิติกวาดครบทั้ง 3 รางวัลนี้ได้ภายในปีเดียว เมื่อฤดูกาล 2017 จากนักเตะที่เคยถูกปรามาสเรื่องอาการบาดเจ็บและวินัย วันนี้เดมเบเล่พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า เมื่อเขามีสภาพร่างกายที่ฟิตเต็มร้อย และมีสมาธิกับเกม เขาก็คือปีศาจในร่างมนุษย์ ที่พร้อมจะฉีกกระชากแนวรับทุกทีมในโลก ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่ปีที่ยอดเยี่ยมของเขา แต่มันคือการประกาศศักดา เข้าสู่ทำเนียบตำนานที่ยังมีลมหายใจของโลกฟุตบอลอย่างเป็นทางการครับ